มื้อนี้เดินทางมาถึงการพับเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายแบบที่ 25 แล้วเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ดอกที่มีชื่อว่าดอกโบว์หลากสีจ้า ก็ขึ้นฐานสี่คือเก่าจ้า ใช้ความยาวริบบิ้น 30 เซมจ้า แล้วก็ขึ้นฐานสี่แบบที่เฮาเคยเฮ็ดเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เฮาก็สิขอรีไปแบบเร็วๆ เด้อจ้า เพราะว่าการขึ้นฐานสี่นี่เฮาก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันไว้แล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็สิใช้ริบบิ้นหลากสีสันแหน่เด้อจ้า ตามชื่อของไอ้ดอกเลยจ้า ดอกนี้ชื่อว่าโบว์หลากสีเนาะพี่น้อง สำหรับขึ้นฐานสี่เสร็จแล้วเด้อจ้า เฮาก็สิมาเริ่มเฮ็ดดอกกันเลยค่ะ กลีบแรกพลิกไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ไขว้มาข้างๆ จ้า ให้สอดเข้าโตสีมันเลยเด้อจ้า นี่จ้า ใช้มือประคองไว้แล้วก็สอดเข้าโตสีมัน ย้านพี่น้องบ่เห็นจ้า ก็เลยแบบบ่รู้ว่าสิพลิกหน้าหรือข้างบนหรือข้างล่างดี <laughs> นี่แหละจ้า นี่ค่ะ พลิกมาจั่งซี้ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลังจ้า แล้วก็โค้งมาสอดใต้โตมันเลยเด้อจ้า นี่ สีใดก็สอดสีนั้นเลยจ้า ลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลยจ้า นี่เด้อจ้า ก็ขออภัยแหน่เด้อจ้า เพราะว่ามืออาจสิบังแหน่จักหน่อย บ่รู้ว่าสิสอดทางใด ย้านพี่น้องบ่เห็น ชั้นแรกเฮาก็สิได้เป็นแบบนี้จ้า ต่อไปสิมาเฮ็ดโบว์ชั้นในกันเด้อค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างบนค่ะ ใช้มือประคองไว้ แล้วก็สอดลงมาข้างล่างจ้า มันก็สิมาสอดใต้ฐานสีน้ำเงินนี่เด้อจ้า สอดลงมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเฮาก็สิสอดกลับขึ้นไปอีกเด้อจ้า แต่ว่าบ่ต้องสอดไปจนสุดเด้อจ้า โดยใช้มือประคองไว้จ้า สอดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ให้เหลือปลายไว้น้อยๆ จ้า ใช้นิ้วก้อยประคองไว้ ข้างบนใช้นิ้วชี้ประคองไว้จ้า แล้วก็สอดกลับลงมาค่ะ นี่จ้า กลีบที่สองเด้อจ้า เฉียงไปข้างบน แล้วก็สอดลงมาข้างล่างจ้า มันก็สิมาสอดใต้ฐานสีขาวนี่เด้อจ้า ใช้มือประคองไว้จ้าข้างบน เดี๋ยวริบบิ้นมันสิดันกลับเนาะจ้า นี่ค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้เด้อจ้า แล้วก็สอดลงมาข้างล่างอีกรอบหนึ่งจ้า ใช้นิ้วก้อยประคองไว้พร้อมเด้อจ้า เดี๋ยวริบบิ้นมันสิดันกลับ บ่ต้องดึงแฮงจ้า เฮ็ดเบาๆ กลีบต่อไปค่ะ เฮ็ดคือกันเลยจ้า เป็นเทคนิคเดียวกันทั้งสี่กลีบเลยค่ะ พอเฮาดันลงมาแล้ว เฮาก็ใช้นิ้วประคองไว้เด้อจ้า นี่ค่ะ กลีบสุดท้ายจ้า เฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะ ใช้มือประคองไว้ทุกรอบเด้อจ้า เดี๋ยวริบบิ้นมันสิดันกลับ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ทั้งสี่กลีบของเฮาโบว์หลากสี แล้วก็ใช้กรรไกรตัดจ้า